ซอแตนสวัสดีครับ มื้อนี้มื้อออกพรรษาครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่วัดป่ากิตติพรพุทธารามนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับมาทำบุญในมือออกพรรษานะครับ อยู่วัดป่ากิตติพรพุทธารามนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศพี่น้องทำบุญออกพรรษา ให้พี่น้องได้รับชมคือเก่านะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ พี่น้องมารวมทำบุญนะครับ ก็มาซอยกัน จัดเตรียมอาหารเพื่อถวายพระนะครับพี่น้อง ในมือ ออกพรรษามื้อนี้เนาะครับ อ๋อเจอคุณครูอีกแล้วครับคุณครูนิด คุณครูนิดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครูนิดมาจัดอาหารนะครับพี่น้อง จัดอาหารถวายพระนะครับเตรียมไว้ในมือออกพรรษาครับพี่น้อง อันนี้จะเป็น บรรยากาศแม่ออกคำนะครับ วันนี้น้องบอสมาใส่บาตรวันออกพรรษาเนาะน้องบอสเนาะ ปิดเรียนมาใส่บาตรได้อันนี้อ๋อนี่พี่น้องมาจากชาตินะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นอาหาร ที่จัดเตรียมถวายพระนะครับ ถวายพระภิกษุสามเณร ในมือออกพรรษานะครับ พี่น้องแม่ออกคำบรรณค่อยมาซอยกันนะครับ มาซอยจัดเตรียมอาหารเพื่อถวายพระภิกษุสามเณรนะครับ อ๋อนี่น้องจ้าจ๋าเนาะ น้องจ้าจ๋ามากับคุณยายนะครับนี่เป็นบรรยากาศ พี่น้อง รอใส่บาตรในมือ บุญออกพรรษานะครับพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศ พี่น้องชุมชนบ้านนาค่อยให้ ได้รับชมคือเก่านะครับอ๋อคุณติ๋วสวัสดีครับสวัสดีครับ คุณติ๋วมาจากอุดรนะครับเป็นบรรยากาศพี่น้องคือเก่านะครับ บรรยากาศพี่น้องมา ใส่บาตรนะครับ มือออกพรรษามื้อนี้อยู่วัดป่าบ้านนาค่อยนะครับ ลุงเบียนก็มาประจำนะครับวัดหลวงปู่เบานะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องชุมชนบ้านนาค่อยของเขานะครับ แม่จอมอันนี้เป็นแม่จอมนะครับแม่จอมแม่สิน ครับแม่คอนแม่สวนลากับมานะครับ ก็มีแม่ตันยายเสถียรนะครับ มือออกพรรษาอยู่วัดป่าบ้านนาค่อยคือเก่านะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศพี่น้องมา ทำบุญใส่บาตรในมือออกพรรษานะครับมื้อนี้พี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศพี่น้อง ชุมชนบ้านนาค่อยของเฮาคือเก่านะครับ ถ่ายรวบรวมบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับโอ้สวัสดีครับโอ้พี่น้อง ฟังคำแฟมิลี่ครับ โอ้มาร่วมทำบุญใส่บาตรในมือออกพรรษานะครับวันนี้ครับ ครับขอบคุณครับ นี่เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ล่อนะครับ อันนี้ถ่ายบรรยากาศพี่น้องในชุมชนบ้านนาคอยให้ พี่น้องได้รับชมคือเก่านะครับ
น้อง
อ๋อ น้องฟาเดลเนาะ
มันเบิ่งกล้อง
น้องฟาเดลลูกคุณพ่อแมนเนาะแม่พรนะครับ
พร
โอ้นี่ท่านประดามนะครับ มาร่วมใส่บาตรนะครับ มีมากับครอบครัวนะครับ คุณครูสายันสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ บรรยากาศพี่น้องมา ร่วมทำบุญ ใส่บาตรในมือออกพรรษานะครับ สวัสดีครับ พี่น้องบ้านหัวพุทธรนะครับ พี่น้องมาจากบ้านนาทมเนาะพี่น้องมาจากบ้านนาทมก็มาร่วมใส่บาตรนำในมือนี้นะครับ มือออกพรรษา อยู่วัดป่าบ้านนาคอยนะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาร่วมใส่บาตร มือออกพรรษาเนาะ คุณซอแตนซอแตนสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่วัดป่าบ้านนาคอย วัด หลวงปู่เบานะครับ หรือวัดป่ากิติพรพุทธารามนะครับ พี่น้อง บ้านนาคอย ตำบลยอดชาติ อำเภอวังยาง จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ อ๋อ มาจากธาตุพนมเนาะครับ พี่น้อง มาจากธาตุพนมมาร่วมทำบุญใส่บาตรในมือออกพรรษาครับ
แล้วจับมาให้เมียขนมก็บ่เจ้าของ
หลวงปู่เริ่มออกมารับบิณฑบาตในมือออกพรรษานะครับ พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับท่านประธานวโรดมมาร่วมใส่บาตรนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อ สุดท้ายนะครับ ในมื้อ เข้าพรรษาตลอด3 เดือนนะครับ พระภิกษุสามเณรเข้าพรรษา มื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษาเนาะพี่น้อง เป็นบรรยากาศพี่น้องนะครับ ร่วมใส่บาตรในมือ ออกพรรษาอยู่บ้านนาค่อยคือเก่านะครับ พี่น้อง ตรงซ้ายมือพี่น้องนี่ก็สิเป็น วังคำแฟมิลี่นะครับ เป็นบรรยากาศหลวงปู่ออกรับบิณฑบาตนะครับ ในมือ ออกพรรษามื้อนี้นะครับ พี่น้อง ปกติแล้วตามฮีต12คอง14ก็สิมีงานบุญทุกเดือนนะครับ ตลอดปีนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับมื้อออกพรรษา เดือน 11 เดือน 11ก็สิเป็นมื้อออกพรรษานะครับ โอ้ตรงนี้จะเป็นท่านเลขา ธนูชัยสวัสดีครับสวัสดีครับรวมใส่บาตรในมือออกพรรษานั้นนะครับ เป็น บรรยากาศหลวงปู่นะครับ ออกรับบิณฑบาต ในมือ ออกพรรษามื้อนี้นะครับ
ถ่ายรูปให้แม่แน่ให้เห็นเบิดเด้อนี่
ครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ของมือออกพรรษา อันนี้ก็เป็นพี่น้องเนาะ พี่น้องจากธาตุพนมก็มารวมใส่บาตรในมือออกพรรษาคือกันนะครับ ครับสวัสดีครับ สาธุบุญครับ อันนี้เป็นพี่น้อง ที่มาร่วม ใส่บาตรในมือนี้นะครับ มือออกพรรษาอยู่บ้านนาคอยนะครับ พี่น้อง น้องลิคนสวย มาร่วมใส่บาตรในมือออกพรรษานะครับอ๋อนี่น้องอะไรนะครับ น้องนานา น้องเมษานะครับ มากับคุณแม่นะครับ มาร่วมใส่บาตรในมือออกพรรษาคือกันนะครับ เป็น บรรยากาศหลวงปู่ออกรับบิณฑบาตนะครับ น้องอุ้มคนสวย <laughs> น้องอุ้มคนสวยบ้านนาคอยก็มาร่วมใส่บาตรนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่านะครับ ในมือออกพรรษาโอ้นี่ครับ พี่น้องบ้านวังยางสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วโอ้พี่น้องบรรยาชาติสวัสดีครับคุณครูครับ สวัสดีครับ พี่น้องบ้านวังยาง พี่น้องบ้านยอดชาตินะครับ บ้านวังยางกับหมูกระทะออเดอร์นะครับออเดอร์หมูกระทะแอดวังยางนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นคุณครูฝนนะครับ คุณครูฝน บ้านนาคอย แล้วก็มีท่านประดามเนาะมาร่วมใส่บาตรนำ ทักทายเพิ่นรอบหนึ่งแล้วก็มีคุณครูสายันนำนะครับ ขอบคุณครับมาร่วมใส่บาตร ครับ เป็นบรรยากาศพี่น้องร่วม ทำบุญใส่บาตรอยู่หลวงปู่เบานะครับ พี่น้อง อยู่บ้านนาคอยของเฮานะครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้องบ้านนาทมเนาะ บ้านนาทมก็มาร่วมใส่บาตรนำนะครับ มีคุณโจ้นะครับ คุณโจ้รถไก่ซีพี มาร่วมทำบุญใส่บาตรในวัน ออกพรรษามื้อนี้นะครับ กสิทายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชม ของชุมชนบ้านนาคอยคือเก่านะครับ ตรงนี้เป็นแถวสุดท้ายนะครับ แถวสุดท้าย ในแถวสุดท้ายบิณฑบาตนะครับ ตามประเพณี เหตุ12คอง14นะครับ ทางภาคอีสานเฮานะครับก็สิมีงานบุญ ทุกเดือนนะครับ พี่น้อง ตลอดทั้งปีนะครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อออกพรรษานะครับ ตรงกับเดือน11เนาะ เป็นแถวสุดท้ายครับพี่น้อง แถวสุดท้าย ที่หลวงปู่ออกมารับบิณฑบาตนะครับ ในมื้อออกพรรษานะครับ อยู่วัด กิตติพรพุทธารามนะครับ พี่น้อง เป็นบรรยากาศ พระภิกษุสามเณรนะครับ ออกรับบิณฑบาต ในมือออกพรรษามื้อนี้นะครับ